ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม eafc ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม FC ยี่สิบสี่ นะครับผมกับโปรโมใหม่นะครับผม Ultimate Team Birthday นะครับผม ut Birthday นะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าโปรโมเนี่ยเป็นโปรโมที่ อี เอ ตั้งใจขายมากนะผมมีแต่ตัวเดือดๆ แล้วก็ SBC ก็โอเคมากๆเลย Objective ก็ดีครับเรียกว่าต้อนรับ เพราะว่าเกมเพิ่งลดราคาแบบโอ้ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับลดเหลือประมาณ สามร้อย บาท เพราะฉะนั้นก็ต้อนรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่หน่อยแล้วกันนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดรูปนักเตะให้ดูก่อนเลยดีกว่าคร่าวๆนะผมว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายรูปใหญ่นิดนึงโอเค พร้อมครับมาครับนี่ครับ นี่ก็ตามด้านนี้เลยผมก็มีเมสซี่มีเดอะบอยอะไรพวกนี้เนาะอันนี้คือรูปอาจจะเล็กนิดนึงนะ อันนี้ผมก็โพสต์ไปแล้วหน้าเพจผมใครอยากไปดูแบบละเอียดละเอียดนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไปวิเคราะห์ให้ฟังอีกทีนึงว่าตัวไหนเป็นยังไงหรือว่าอาจจะแบบไปไวๆหน่อย อันนี้ก็คร่าวๆครับผมอันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆไปดูคร่าวๆโอเค เดี๋ยวเราไปดู Objective ก่อน ไปดู SBC ก่อนดู Objective ดู Evo แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนักเตะกันครับอ่ะลืมบอกเลยว่าคอนเซปต์เนี่ยคอนเซปต์ของ Ultimate Team Birthday เนี่ยมันคือการ up skill move และ weak foot อันนี้คือเป็นหลักนะ แทบทุกตัวเลยได้ up skill move กับ weak foot ครับแล้วก็ play style ค่าพลังต่างๆครับผม แต่ว่าหลักๆ คือต้องมี up skill move กับ weak foot นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเปิด SBC ให้ดูก่อนครับ SBC เข้าใหม่วันนี้ก็จริงๆก็มีพอสมควรเลยนะครับผมนะก็จะมีนี่ครับ Kingsley Coman ครับ ค่าทำประมาณ เจ็ดแสนนะ ได้ ห้าห้าด้วยครับ skill move ห้า weak foot ห้าบาเยิร์นแล้วก็ฝรั่งเศสครับ play style เป็น rapid กับ ping pass ping pass ก็ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่มากเป็นการจ่ายบอลยัดเข้าไปแรงๆครับแล้วจะจ่ายแม่นยำครับส่วน rapid นี่ของดีครับเป็น speed speed ปลายคือเพิ่ม speed ปลายแล้วก็ทำให้เสียบอลยากเวลาโดนเบียดครับ อันนี้ก็คือ <coughs> ดีอยู่ครับราคา เจ็ดแสน ราคาพอๆเท่ากับพวกเดปายพวกเฟลิก แต่ว่า stat เนี่ยมันอาจจะสู้ สอง ตัวนั้นได้ สู้สู้สองสู้เดปายกับเฟลิกไม่ได้ในกรณีที่ตัวมีตัวไหนตัวหนึ่งได้อัพนะ แต่ว่าถ้าใครแบบ safe safe ก็เอาโคมองไป ก็เอาโคมองไปเน้นแบบริมเส้นอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าไปเล่นแบบเป็นตัวจบสกอร์อะไรเงี้ยจะไม่ดีมาก เพราะ composure มันมาแค่ แปดสิบสาม เองครับสำหรับโคมองเนาะแล้วก็มีเอ่อ <coughs> มี SBC อันนี้มาใหม่เหมือนกันครับ Spring Update แต่ว่าห่วยครับ อันนี้ข้ามได้เลยครับ แล้วก็มี ไอคอนครับผมนะเป็น โซคราเตสครับตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยค่อนข้างโอเคเลยตัวนี้ถ้าจะเทียบต้องไปเทียบกับซิโก้ซิโก้นะเป็นบราซิลเหมือนซิโก้จะได้พริ้วกว่าแต่ playstyle จะสู้โซคราเตสไม่ได้ครับโซคราเตสนี่หนืดแน่นอนเพราะว่าพี่แกสูงมากหกฟุตสี่แล้วก็ balance มาแค่ แปดสิบห้า reaction แปดสิบเจ็ด แล้วก็ agility แปดสิบห้า ครับผมนะแต่ว่า stat เนี่ยไม่แย่ครับยิงบอลถือว่าโอเคเลยแล้วก็จ่ายบอลดีเลยครับแล้วก็มี incisive pass ด้วยช่วยให้จ่ายบอลดีขึ้นทำสามเหลี่ยมดีขึ้นมากครับแล้วก็ technical dribbler ครับทำให้เลี้ยงบอลติดเท้าไปกับบอลได้ดีครับตัวนี้ก็ <coughs> ถ้าถามผมนะ มันราคาหนึ่งล้านเจ็ดเนี่ย มันได้ชนกับซิโก้ได้ชนกับแจซินโยผมชอบแจซินโยมากกว่ามันใช้ง่ายกว่าเป็นปีกเป็นกองหน้าเลือกแจซินโยแต่ถ้าเป็นเลือก ซี เอ เอ็ม เลือกโซกราเตสครับถ้าต้องเลือก ซี เอ เอ็ม ระหว่างโซกราเตสกับซิโก้ผมเลือกโซกราเตสในราคาประมาณล้านเจ็ดผมจะเลือกโซกราเตสตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ออกมาก็ถือว่าโอเคเลยครับนะ เอ บี ซี ก็มีประมาณนี้แล้วก็พาไปดู Objective ครับ Objective ก็จะมีเป็นลาดาเมลฟาลเกาครับผมมาให้ทำนะนี่ครับผมลาดาเมลฟาลเกาเนี่ยผม ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> มาก็แบบถ้าแบบถ้าแบบใครเพิ่งมาเล่นก็ทำ Objective มาเอาตัวนี้ได้ครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรครับยิงเจ็ดลูกด้วยนักเตะโคลัมเบียครับเล่นสิบสองแมตช์ครับผมในโหมดพวก Squad Battle ก็ได้ Squad Battle ก็ได้ครับจ่ายหกลูกด้วยนักเตะที่ความเร็วไม่ต่ำกว่าแปดสิบห้าครับแปดสิบห้าขึ้นไปนั่นแหละแล้วก็ชนะหกแมตช์ครับผมนะด้วยนักเตะลาลิก้าสามตัวในทีมนะครับผมนะหกแมตช์หรือแปด แปดครับขออภัยครับแค่นี้ง่ายๆครับสบายๆก็ได้ เจ้าลาดาเมลฟาลเกาไปใช้แล้วครับผมนะ อ่า Objective เสร็จแล้ว เอส บี เสร็จแล้วดู Evo หน่อยครับในส่วนของ Evo เนี่ย ก็จะมีมาด้วยกันสองอันครับอันแรกนี่ห่วยมากครับอันนี้ห่วยมากเสียแสนหนึ่งได้ playstyle ดูดบอลทองแล้วก็อัพแบบ inform อัพแบบ inform ห้า stat ไม่ค่อยดีครับแล้วก็ max แค่แปดสิบห้าเองอันที่น่าสนใจกว่าคืออันนี้ครับได้บล็อกทองเพิ่มขึ้นมาครับผมแล้วก็ฟรีด้วยอันนี้ฟรีด้วยครับเห็นส่วนใหญ่เขาจะเอาวารานไปทำกันนะผมนะก็โอเคเลยแล้วก็ได้จ็อกกี้ทองแล้วก็ได้ weak foot เป็นห้าด้วยครับอันนี้นะโอเคกว่าอันนี้ไม่ค่อย work ครับอันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ แล้วก็ไปดูนักเตะกันดีกว่าครับไฮไลท์มันอยู่ที่นักเตะ on pack เนี่ยแหละเออแล้วผมลืมบอกไปนิดนึงครับมีนักเตะเวอร์ชั่นอื่น on pack ด้วยนะใครเปิดได้ไม่ต้องแปลกใจนะครับนี่ครับเป็นห้า Star Best of Team หนึ่งครับก็จะเป็นพวก skill move ห้าทั้งหลายเนาะก็จะเข้ามาในแพ็คด้วยอยู่ทั้งหมดเจ็ดวันครับใครเปิดได้พวกตัวแปลกๆพวกนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมนะโอเค ไปดูนักเตะกันต่อจ้ะ เดี๋ยวไปดูในคอนเซปต์จะได้ง่ายๆครับผม คอนเซปต์ ut birthday ต้องเรียก ut birthday เพราะไม่มีฟุตแล้ว Ultimate Team Birthday กับคอนเซปต์ โอเค โอเค เดี๋ยวผมก็ตัวไหนผมว่าห่วยผมก็จะข้ามๆไปเลยนะครับ เปแอนนี่ห่วยครับ stat นี่พอได้ stat ก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ชื่อ stat มันชื่อ stat แล้วก็มี stat ด้วยนะครับผมนะ stat ก็พอได้ครับตัวนี้ แล้วก็ได้ relentless กับ intercept ทอง play style ก็พอได้ได้ ห้าห้า แต่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรครับโรบินกูเซนก็ถือว่าเป็นแบ็คใช้งานนะครับผมแนะนำให้ใช้ตัว weak foot ห้านะตัวอันนี้ตัว skill move ห้านะครับผมนะ อันนี้อธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งใครสงสัยมันมี สอง ตัวเนี่ย ตัวหนึ่งมันจะเป็น skill move ห้า ตัวหนึ่งจะเป็น weak foot ห้าครับคอนเซ็ปต์มันจะประมาณนี้ มันจะประมาณนี้ครับ birthday เผื่อใครงงนะ แต่ถ้ามีตัวเดียวก็คือมีตัวเดียวไม่ต้องสงสัยหรอกว่าทำไมบางบางตัวแม่งมีตัวเดียวบางตัวมี สอง ตัวไม่ต้องไปสงสัยครับมันแล้วแต่ อี เอ ครับนะ โบเอตัวนี้ก็แบ็คใช้งานครับทั่วไปครับไม่ได้พิเศษพิโสอะไรครับ play style ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จ็อกกี้ทองกับสไลด์ทองครับมิลินโควิดซาวิดก็เช่นเดียวกันครับตัวธรรมดาไม่ได้พิเศษพิโสอะไร ห้าห้า ครับ stat ก็ box to box ทั่วไปมี intercept กับบังบอลทองบอลทองไม่ค่อยดี intercept ใช้ได้ครับใช้งานได้พวกนี้ตัวพวกนี้ใช้งานได้แต่อาจจะไม่เทพมากก็เหมือนสตรง stat อะไรเงี้ยแมคเคนนี่ตัวนี้อยู่ใน Objective นะอยู่ใน Season Progress ครับผมคิมเพมเบ้นี่ stat ถือว่าโอเคครับค่าพลังโอเคใช้คำค่าพลังดีกว่าค่าพลังโอเคครับ Defense แปดสิบแปด Physical เก้าสิบสอง วิ่ง แปดสิบหกครับ Composure Reaction ก็โอเค แต่ play style ผมไม่ชอบครับ Relentless ทองอึดสำหรับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้วแต่ bruiser แข็งแกร่งปะทะอันนี้ใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ภาพรวมไม่ค่อยดีครับคิมเพมเป้ใช้ได้แต่ไม่ค่อยดีครับภาพรวมอันนี้ตัว skill move เนาะอ้าวกดผิด ถัดมาครับผมเดียโก้โชต้าครับตัวนี้ได้ ห้าห้า นะเอ่อเดียโก้โชต้าเนี่ยจะติดนิดนึงตรงเรื่องของการจ่ายบอลครับอันนี้จะไม่ค่อยดีครับแต่ได้ rapid กับ aerial เนี่ยปกติ aerial เนี่ยจะไปอยู่กับนักเตะตัวใหญ่ๆครับอันเนี้ยโดดโดดแย่งเล่นลูกกลางอากาศดีจะไปอยู่กับนักเตะตัวใหญ่ๆครับแต่อยู่กับโชต้าก็ไม่แย่เพราะโชต้าได้ jumping เก้าสิบเก้าครับแล้วก็ได้ rapid ทองแถม ห้าห้า ด้วยจบสกอร์ในกรอบก็คมครับจะยิงไกลกับจ่ายไม่ค่อยดีแค่นั้นถ้ามีข้อติก็โชต้าก็ใช้ได้ครับผม โคโรมูนี่อินซิเย่พวกนี้ใน Objective นะครับผมเมียด <laughs> ขออนุญาตเรียกเมียดแล้วกันไม่รู้ชื่ออะไรครับเมียด ห้าห้า ครับตัวนี้ครับ stat ก็ถือว่าโอเคผ่านเลยยิงในกรอบยิงไกลได้จ่ายบอลได้ความคล่องตัวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีระดับหนึ่งความเร็วถือว่าพอมีครับ whipped pass อันนี้ใช้ดีครับ power shot เพิ่งโดน nerf ประสิทธิภาพลดลงครับแต่ถามว่าสอง play style เนี้ยมาอยู่ด้วยกันแย่ไหมก็ไม่แย่มากหรอกเปิดบอลได้ยิงบอลไกลดีครับลาเวลล่าตัวนี้ไม่ค่อยดีครับเพราะว่าการยิงค่ายิงเนี่ยแย่มากครับผมจ่ายบอลดีความคล่องตัวมีความเร็วมีแต่ค่ายิงแย่มากครับผมถ้าจะเป็น ซี เอ เอ็ม ยิงประมาณนี้ผมว่ายังไม่ไหวครับได้ ping pass กับทีเวล่า play style ก็ไม่ดีครับทั้งตัว skill move แล้วก็ตัว weak foot สองตัวเลยนะ ถัดมาครับโรดิโก้โรดิโก้อันนี้โอเคครับ vision กับ short pass ดี แต่ว่ามันเป็นหลุม long pass ก็คือจะจ่ายบอลยาวไม่ดีครับ ยิงในกรอบคมแต่ shot power กับ long shot ต่ำเหมือนเดิมครับ ได้ rapid กับ trickster อันนี้ rapid ดีแต่ trickster ผมไม่ชอบเลยครับนะ มีตัว skill move ห้า กับตัว weak foot ห้าครับ ภาพรวมผมว่าโรดิโก้ถือว่าใช้งานได้แต่ก็ยังไม่เก่งครับ เช่นเดียวกันกับป๋าจอครับเป็นกองหน้า weak foot สามอันนี้ก็คงไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะครับไม่ work อยู่แล้วครับนะ บาเลล่าตัวนี้ผมยังชอบตัวยังชอบไอ้เจ้าเขาเขาฮันตัวตัวแฟนตาซี weak foot ห้าเหมือนกันครับผมมี incisive กับ long ball เหมือนกันบาเลล่าแต่บาเลล่ามันจะดีกว่าหน่อยตรงว่ามันอึดครับมันวิ่งได้เยอะนะบาเลล่านะ ผมมองพูดแล้วอาราโคนี่ดูดีครับ เล่นเซนเตอร์ได้เล่นแบ็กได้แต่เชียร์เซนเตอร์ดีกว่า มีบล็อกทองกับ aerial ทองครับผมนะ defense เก้าสิบเอ็ด physical เก้าสิบ นี่จวดจาดมากครับผมแล้วความเร็ว แปดสิบหก อันนี้ถือว่าใช้ได้ครับ playstyle จะดูดีกว่าคิมเบมเพ่หน่อย ซอนฮึงมินโหดมากครับ ห้าห้า ได้ quick step ทองกับยิงแรงอ่ะยิงแรงเพิ่งโดน nerf แต่ก็ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ซะทีเดียวครับ แต่ stat ดีมากครับ แล้วก็เร็วครับแถม ห้าห้า โหโหดแน่นอนครับซาก้าสองเวอร์ชันครับ skill ห้าตัวหนึ่ง weak foot ตัวหนึ่งครับผมนะ มียิงแรงกับทิกิตากะนะครับผมทิกิตากะที่ผมแทบไม่ใช้เลย มันเป็นมันช่วยให้แบบ first touch เวลากด X ส่งแม่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ เพราะว่า X ปกติมันก็ไม่ค่อยพลาดกันอยู่แล้วกดปุ่ม X สั้นๆนะเนาะส่วนยิงแรงเนี่ยได้ใช้บ้างครับผมซากะก็มี สองเวอร์ชันเช่นเดียวกันนะ ตัวนี้ก็ stat ดีครับซากะเนี่ย stat ดี stat ผ่านครับแต่ว่า playstyle อาจจะแบบนิดนึงสำหรับผมแต่ภาพรวมได้มาผมว่าก็เก่งอยู่ดีครับ เช่นเดียวกับเบนเซม่าครับมี สองเวอร์ชันเหมือนกันเบนเซม่าก็เป็นกองหน้าสไตล์หนืดๆอยู่แล้ว แต่ว่าเบนเซม่าจะจ่ายบอลดีหน่อยจ่ายบอลสั้นดีเล่นกับเพื่อนดียิงคมมากครับผมแล้วก็ตัวนี้มี finesse shot ปั่นดีครับแล้วก็ aerial เล่นกลายเป็นเล่นบอลกลางอากาศได้ด้วยเพิ่มมาอีกมิติมึงครับแล้วมันตัวใหญ่อยู่แล้วด้วยไงเบนเซม่าก็ใช้งานได้ทั้ง สองเวอร์ชันเลยครับ skill ห้า weak foot ห้าครับผมนะ ถัดมามอร์แกนตัวนี้ ห้าห้า ครับผม ตัวเนี้ยสวย <laughs> แต่ทีเด็ดคือสวยครับ แต่ว่าก็ยังมี stat หลุมเยอะครับ vision ต่ำมาก แปดสิบเอ็ดสะจงส่งสามเหลี่ยมไม่ดี balance ต่ำมากครับ long shot ก็ไม่ดี ก็ยังมี stat หลุมอยู่เยอะครับ แต่ว่าถ้าในกรอบเนี่ยพี่แกคมแน่นอนครับ อาจจะไม่พริ้วมาก แต่ว่าคมแล้วก็ความเร็วถึงครับ ได้ ห้าห้า ได้ finesse shot ทองกับดูดบอลทองก็ใช้งานได้ครับเพราะ stat มันมาถึงไงสำหรับศูนย์หน้าครับผม ถัดมาครับเควินเดอร์บอยตัวนี้เสียดายตรงเป็นทีเวล่าครับ ถ้าเป็น playstyle อื่นน่าจะดีกว่านี้ครับ แต่ก็ไม่ได้ useless ซะทีเดียวครับผมนะ แล้วก็ incisive pass นี่ดีมากครับ ห้าห้า ครับผมนะ ก็ไม่ต้องสืบอยู่แล้วเดอร์บอยก็แน่นอนครับจ่ายบงจ่ายบอลอย่างนี้เทพอยู่แล้วครับผมนะ แล้วก็สุดท้ายครับลีโอเมสซี่ตัวนี้ ห้าห้า ครับผม ตัวนี้ก็ต้องไปชนกับตัว ที วาย ครับ แต่ว่าผมยังชอบตัว ที วาย มากกว่า เพราะตัว ที วาย stat ดีกว่า ถึงแม้จะ weak foot สี่ก็เถอะ แต่ภาพรวมเมสซี่มันก็โหดในตัวของมันเองอยู่แล้วครับ อาจจะช้ากว่าตัว ที วาย หน่อย แต่ว่ายิงจ่ายเลี้ยงอะไรเงี้ยไม่แย่เลยครับ แถมได้ weak foot ห้าครับ เป็น take dribbling แล้วก็ finesse shot ก็ดีมากทั้งคู่ครับผมนะ เนี่ยตัวโหดๆเพียบครับ birthday มาดูของในส่วนไอคอนกันต่อครับ รอยคีนนี่ผมข้ามได้เลยครับ ห่วยแน่นอนครับ stat มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แถม play style นี่กลวกทั้งคู่เลยครับ มิโลสลาฟโปเต้ได้ skill move ห้า weak foot สี่ครับ แต่ก็เป็นกองหน้าแบบทรงชาวบ้านชาวบ้าน ความเร็วถึงยิงคม แต่ว่าเรื่องของความคล่องตัวก็ไม่ได้จัดจ้านมากจ่ายบอลไม่ดีเหมือนเดิม แล้วก็composure ต่ำครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าใช้ได้แล้วกันได้ยิงแรงทองกับ aerial ทองใช้ได้ แต่ถามว่าถึงขั้นเก่งในกองหน้ายุคนี้ไหมก็ไม่ครับผมนะ ซัมบอตต้าตัวนี้ต้องเล่นแบ็คเท่านั้นนะ คนเห็น ห้าห้า อะไรอย่างงี้แบ็คชอบเอาไปเล่นกองกลางกัน แต่ตัวนี้เล่นไม่ไหวครับบอกเลย เพราะ vision ต่ำมากครับ แปดสิบสอง finishing ก็ไม่มี long shot ก็ไม่ค่อยดีครับ จะเด่นเด่นเรื่องความเร็วแล้วก็เล่นเกมรับ แต่ว่า play style ดีมากครับ Anticipate กับ Relentless ทองครับ ให้มันเป็นแบ็คตัวรับเนี่ยดีแล้วครับซัมบอตต้าเป็นแบ็คตัวรับดีกว่า ส่วนเลลองบองนี่มี skill ห้า กับ weak foot ห้า สองตัวครับ Anti Anticipate ทองแล้วก็ aerial ทองครับดีทั้งคู่ครับ play style ดีทั้งคู่แล้วก็ stat เนี่ยถือว่าผ่านด้วยแล้วก็เลลองบองมันแข้งขายาวด้วยปะทะดีครับวิ่ง แปดสิบสาม อาจจะช้าไปนิดนึงแต่ภาพรวมดีครับวันเดอร์ซานี่ก็เก่งอยู่แล้วครับผมนะวานิสรอยนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ได้ weak foot ห้า work rate high ทับ low ครับแต่ว่าความคล่องตัวมันต่ำมากแล้วก็ vision ต่ำมากครับแล้วก็ play style ไม่ดีด้วยได้ดูดบอลทองกับ power shot ทองครับผมคาร์ลอสเวโต้สองเวอร์ชันครับดีทั้งคู่ครับ skill move ห้า weak foot ห้าดีทั้งคู่เลยนะจะจะ skill ห้าหรือ weak ห้าก็ได้ครับผมความเร็ว เก้าสิบเอ็ด defense เก้าสิบ physical แปดสิบแปด ครับอาจจะมีปัญหาเรื่องปะทะนิดนึงเพราะพี่แกตัวเล็กแต่ว่าภาพรวมก็ดีมากครับแย่งบอลเก่งเบิร์กแคมป์ไม่เก่งครับได้ดูดบอลทองแล้วก็ทีเวล่า play style ไม่ดีครับความเร็วก็ไม่ถึง เบิร์กแคมป์นี่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ถ้าตัวอาร์เซนอลต้องอองรีครับจัดจ้านมากครับผม มีทั้ง skill move ห้ามีทั้ง weak foot ห้าครับผม เร็วคมและได้boost balance มาเยอะด้วยครับ vision แปดสิบสี่ short pass เก้าสิบ long pass แปดสิบ อันนี้จะเป็นข้อเสียเล็กๆ จ่ายบอลอาจจะไม่เนียบมากแต่ก็ใช้ได้ครับผม แต่ว่า เร็วได้ rapid แล้วก็หนาทีเดียวครับเป็นทรงแบบแจ๊สซินโยแต่มีfinesse shot ทองเพิ่มขึ้นมานั่นแหละครับ โคตรโหด ผมอยากได้มากเลยนะอองลีครับ แล้วก็สุดท้ายครับกุลลิต วิ่ง เก้าสิบเอ็ด ยิง เก้าสิบสอง passing เก้าสิบสาม dribbling เก้าสิบเอ็ด defense แปดสิบหก physical เก้าสิบเอ็ด แม่งจะ เก้าสิบ หมดแล้วครับ ห้าห้า แล้วก็ work rate เป็น high high ด้วยครับ ได้ play style เป็นปั่นทองแล้วก็ยิงแรง play style จะไปในทางแบบตัวรุกซะมากกว่า ก็เป็น ซี เอ็ม ยืนคู่กันอาจจะมีตัวรับตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่คอยสอดเข้าไปเล่นในกรอบสอดเข้าไปเล่นหน้ากรอบ finesse shot ดี ยิงไกลดี มีช่องให้ยิงไกลยิงได้ครับ แย่งบอลก็เก่งโอ้โห ก็ไม่ต้องสืบแล้วครับนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมสำหรับคลิปอัปเดต birthday ดุมากครับ birthday ดุมากเดี๋ยวผมแถมทิ้งท้ายไฮไลท์เปิดแพ็คให้หน่อยแล้วกันนะผมเปิดแพ็คไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูไฮไลท์เปิดแพ็คผมนะ ได้ตัว birthday เพียบครับได้ตัว birthday เยอะมากครับเดี๋ยวไปดูครับนะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนะครับ birthday นะก็ถือว่า โปรโมนี้ อี เอ จัดเต็มเลยแล้วกันใช้คำว่า อี เอ จัดเต็มเลยแล้วกันแล้วก็น่าจะพักสมมติโปรโมนี้มีทีมหนึ่งทีมสองก็น่าจะพักสักสอง week อะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเตรียม Team of the Season แล้วก็เดือดเหมือนกันครับผมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวต่อกันด้วยไฮไลท์เปิดแพ็คทิ้งท้ายนะผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้ช่องกอราอิด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับอย่าลืมดูไฮไลท์เปิดแพ็คตอนท้ายต่อด้วยนะครับผมบ๊ายบาย ผมยังไม่ได้สักใบเลยเฮียยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับเนี่ย ยังไม่ได้เข้าร่วมสักใบเลยเนี่ยกูเนี่ยฮะ เฮ้ยมาว่ะดีดี ใครวะ ซีเย็ดเหรอ ซีเย็ดยูฟ่าเฮียกูเห็นสีม่วงม่วงชมพูชมพูกูนึกว่า birthday เฮีย ซีเย็ดยูฟ่าครับ เมสซี่ แปดห้าเดียวไป เฮ้ยมาว่ะดีๆโปรตุเกสเหรอ แอล ดับเบิลยู ใครวะ ไอ้เหี้ยฮีโร่เหรอใครวะไอ้เหี้ยเปาโลฟรูเตะไอ้เหี้ย เปาโลฟรูเตะมาทำเหี้ยอะไรครับตอนนี้ มาทำเหี้ยอะไรเปาโลฟูเตะตอนนี้ครับไอสัตว์ เฮ้ยมาว่ะอมเหลือง บราซิล แอล ดับเบิลยู ใครวะ เป้แอนเหรอ อ้าวเป้แอนดับกับ ดับกับฮาร์เดอร์ไอ้เหี้ยทำไมฮาร์เดอร์ถึงออกมาทีหลังเพราะฮาร์เดอร์แข็งกว่าครับไอ้เหี้ย ห้าคูณสอง เฮ้ยมาว่ะ การ์ดที่อะไรอีกวะเนี่ย โรดิโก้โรดิโก้ birthday ปะ เฮ้ยโรดิโก้ birthday ว่ะ ทิกสเตอร์กับลาปิดไอ้เหี้ย มาว่ะ โรดิโก้ birthday เหี้ยแพงเหรอ ตัวนี้ skill ห้าหรือ weak foot ห้าวะผมอยากได้ตัว skill อะ เหี้ย skill ห้าหรือ weak foot ห้าวะ ไอสัตว์ตัว weak foot ผมไม่ได้ใช้หรอกครับ ขายไม่ได้ด้วย ตัว weak foot เนี่ยนะล้านเก้า ตัว weak foot นะ สี่คูณห้าไป เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะ โอ้โหเซอร์เกแน่นอนครับทรงนี้เฮีย เซอร์เกตมิลินโควิดซาวิดไอ้เฮีย เก้าสิบ เค ครับเซอร์เกตไอ้เหี้ย แปดห้าคูณสองแบบเทรดได้หน่อยครับ เทรดได้เว้ยกุลิต เฮ้ยมาว่ะ ฝรั่งเศส ซี ดี เอ็ม กองเต้เหรอไส้ในใครวะ ไส้ในดีๆขวยเป้แอนไอ้เหี้ย ดูกูนึกว่าจะเอาเพื่อนมาเหี้ยเป้ไส้ในเบนเซม่าเหี้ย สัตว์ ห้าสาม เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะ สวิตเซอร์แลนด์ จี เค โกเบลไส้ในใครวะ ไส้ในดีๆไส้ในดีๆ ดีๆ คุยป่าจอยอ่ะเอ้ย ป่าจอ ป่าจอวิฟุตสามไอ้เหี้ย ป่าจอยอ่ะ วิฟุตสามครับ เหี้ยตีครับ แปดห้าคูณสามแล้วกันจัดไปอันนี้เทรดได้นะมาหน่อยเมสซี่ไป กุลิตจบจบไป เอ้ยมาว่ะดีๆ เบลเยียมโอ้โหกูนึกว่าเดอะบอยไอ้เหี้ย ใครไส้ในเก้าสิบไส้ในต้องเยอะกว่าดิ ไส้ในเยอะกว่าหรือเปล่า ไส้ใน คุยทำไมเซอร์เกย์มันถึงมาออกข้างหลังวะ ไอ้เหี้ย แปดห้าคูณเจ็ดก่อนแล้วกันครับ โอ้โหทีวาโดวีกเหรอวะ โอ้โหโอเปลิไอ้เหี้ย จัดไป แปดสี่คูณยี่สิบ เอ้ย มาวะ ฝรั่งเศส เอส ที โอ้โหกาโตโต ไอ้เหี้ย กับเปแอนโอ้ ไอ้สัตว์ตัวเดิมๆยัดแม่ จัดไป มาวะ บราซิลอีกแล้ว แอล ดับเบิลยู ไอ้เหี้ยเป้แอนอีกวะน่ะ ดับกับใครครับ มึงดับดีๆหน่อย มึงช่วยดับดีๆหน่อย ดับดีๆหน่อย ใครวะนะ โอ้โห สเตทไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยแปดเจ็ดคูณสี่กูได้สเตทกับเป้แอนแสดงกูได้แปดเจ็ดสี่ตัวเลยดิ โอ้โห ไอ้สัตว์ แปดเจ็ดคูณสี่อีกซองหนึ่งครับ จัดไปมาหน่อยเฮ้ย เมสซี่ กุลลิต มาวะดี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 บราซิลอีกแกเป็นเฮียอะไรนักหนาเนี่ย ดับกับดับดีๆหน่อยเหอะ เปแอนตัวที่ร้อย กับ สเตทไอ้ อ๋อ เย็ดแม่สองตัวเดิมเลยครับไอ้เหี้ย แพ็คใหญ่กู โอ้ปวดหัว หัวจะปวด โอ้ยหัวจะปวด ปวดหัวจัด ปวดหัวจัด ไอจอนหน่อยแล้วกันครับ เปิดแม่งไปเลยแล้วกันไม่ต้องสูตรเสิร์ชที่อะไรครับมากความ โอ้ ธงมาก็ไม่ต้องลุ้นเฮียอะไรกันเลยครับไอ เดวิดเบคแฮมไอ้เฮียคือธงมาก็ไม่ต้องลุ้นเฮียอะไรแล้ว จบตั้งแต่ธงแล้วครับ โคมองก็โอเคนะ อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า